1 go ไปแล้วครับระยะ half marathon นะครับ 21.10 กิโลเมตรครับ
ซึ่งการปล่อยตัว half marathon ผมเชื่อว่าจะใช้เวลาเยอะกว่า full marathon มากทีเดียวนะครับเพราะจำนวนผู้วิ่งเนี่ยมากกว่า 6.9
ก็ขอแจ้งท่านนักวิ่งทุกท่านนะครับ เรามี time limit สำหรับนักวิ่งระยะ half marathon นะครับว่าหากท่านเข้าภายในเวลา 3 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเหรียญรางวัลนะครับ
ครับผม Make sure that you run back here by 3.5 hours after the starting time, so you will be given some award.
ครับนอกจากนี้นะครับก็ขอแจ้งนะครับท่านนักวิ่งทุกท่านนะครับทุก 2 กิโลเมตรนะครับ เราก็จะมีจุดบริการน้ำดื่มสำหรับทุกท่านนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเมื่อสักครู่เราเห็นทาง pacer ครับน้องหมี
ครับผม
ที่ติดลูกโป่งทางด้านหลังนะครับ ก็คงสักครู่จะได้วิ่งตามนะครับท่านนักวิ่งนะครับอยู่ตอนช่วงท้ายก็จะวิ่งตามนักวิ่งไป เพราะฉะนั้นนักวิ่งทุกท่านสามารถเกาะได้เลยเลือก pace ไหนเวลาไหนเกาะตามได้เลยครับ
We have a lot of different categories of pacer who will be leading your run today. Just observe the number on the balloon that you can make your time. Okay, so this year we also have like the mobile restroom service along the way. Every 2 kilometers, we will have like mobile restroom service through BC service. And I wish you have a great time running with us at Khon Kaen International Marathon 2023.
โอ้โหครับ แล้วก็ขอแจ้งท่านนักวิ่งทุกท่านครับ หากอยากได้รางวัลประเภท overall และทำลายสถิติในการจัดการวิ่งขอนแก่นมาราธอนนานาชาตินะครับสำหรับครั้งที่ผ่านมาครับครั้งที่ 17 ในปี 2020 นั้นนะครับ half marathon เป็นนักวิ่ง elite จากเอธิโอเปียครับอียอบแฮมเตซิราเซโกซ่าครับทำไว้เวลา 1 ชั่วโมง 3 นาที 44 วินาทีครับ
So for your information, if you really wish to break the record of half marathon from the last 2 years, the best runner last 2 years was the guy from Ethiopia, and the time that they made was 1 hour point 5 seconds. So you need to beat that record in order to get the medal.
ครับสำหรับปีนี้ครับก็ขอ อวยพรนะครับให้ท่านนักวิ่งของเราปีนี้นะครับทำลายสถิติเดิมของครั้งที่ผ่านมาให้ได้ครับ รวมถึงท่านนักวิ่งทุกท่านครับที่มีเวลาเป็นของตัวเอง ปีนี้ก็ขอให้ได้ New PB ทุกท่านครับน้องหมีครับ
We wish every one of you not to break the marathon record, but break your own record. Make it better every single year. I wish you all good luck.
โอ้โหครับ หลายๆท่านที่มาวิ่งนี่หลายคนที่มองนะครับ เห็นทำ YouTube นะครับมานี่วิ่งไปถือกล้องถ่ายรูปไปด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆที่มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ไปแล้วครับสำหรับ half marathon นะครับ
ตอนนี้ถามขบวนยังเหลืออีกประมาณ2 กิโลอันนี้ผมพูดเองนะครับ อย่ามากนะครับ
โอ้เรารับสมัครนะครับ
อย่าครับ
รับสมัครปีนี้นะครับ รับสมัครทั้งสิ้นนะครับ 5,000 คนนะครับที่สมัครในระยะ half marathon ของเรานะครับปีนี้ครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับถึงคุณสุภชัยจันทงนะครับทำบัตรประจำตัวประชาชน หล่นไว้นะครับ ให้ไปรับบริเวณเวทีกลางนะครับ ตรงหอประชุมกาญจนาภิเษกนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณสุภชัยจันทงนะครับทำบัตรประจำตัวประชาชนหล่นไว้นะครับหากกลับมาแล้วนะครับ สามารถไปรับได้ที่เวทีกลางที่หอประชุมกาญจนาภิเษกนะครับ
ครับผมขอขอบคุณนักวิ่งทุกคนรวมทั้งกองเชียร์ฝ่ายสนับสนุนทุกท่านนะครับ ที่ได้มีส่วนร่วมทำให้เกิดการแข่งขัน International Marathon ครั้งที่ 18 เกิดขึ้นเมื่อวานผมลงเครื่องประมาณ 4 ทุ่มครับอาจารย์
ครับผม
ขอนแก่นคึกคักมาก
โอ้โห
คึกคักมากเพราะว่าการวิ่งแต่ละครั้งเนี่ยเรานำเศรษฐกิจเรานำการท่องเที่ยว และเรานำความคึกคักเข้าสู่ตัวจังหวัดขอนแก่นนะครับถือว่าเป็นภาพที่น่าชื่นชม
ต้องบอกว่าเศรษฐกิจในช่วงขอนแก่นมาราธอนนานาชาตินี่
ครับ แน่
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยโอ้น้องหมีครับตอนนี้มีทางกลุ่มนักวิ่งแฟนซีครับผ่านมาด้วยขอเสียงปรบมือหน่อย
นะฮะ ขอเสียงกองเชียร์นักวิ่งแฟนซีเราหน่อยนะครับผม yeah
นี่ลืมไปน้องหมี
ครับผม
นักวิ่งที่แต่งกายแฟนซีเรามีรางวัลให้ด้วย
ครับ เขาเป็นรางวัลด้วยใช่ไหมอาจารย์ครับ
มีเงินรางวัลให้ด้วยนะครับ
สำหรับท่านที่แต่งตัวเป็นแฟนซีนะครับเราอาจจะมีแค่ว่าลองเก้าหยก
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็วิ่งภายในเวลาของ half marathon 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับถ้าวิ่งเข้ามา
ครับผมตอนนี้ยังมีเวลานะ เรายังสามารถปล่อยตัวเองนะครับ วิ่งได้เลยตามชนะไปนะครับ For those runners who haven't yet entered the starting line for the half เราหวังจะเห็นทุกท่านกลับมาในอีกในไม่ช้านะครับ
ใช่ครับผม นี่เลยครับสำหรับเส้นทางนะครับที่แจ้งไปนะครับ half marathon นะครับ เราวิ่งปีนี้นะครับ